ผู้สื่อข่าวของเราเนี่ยก็รายงานสถานการณ์แล้วก็พบว่าพี่น้องประชาชนได้รับผลกระทบกันค่อนข้างทั่วหน้าเลยนะคะบรรยากาศล่าสุดจะเป็นยังไงเราไปติดตามกับคุณสุพิชยารัตนะค่ะรายงานมาจากจังหวัดนราธิวาสค่ะเชิญค่ะ
ค่ะสถานการณ์น้ำท่วมในพื้นที่ของจังหวัดนราธิวาสทั้ง 13 อำเภอยังอยู่ในภาวะวิกฤตที่ทรงตัวเพราะว่าเนื่องจากว่าในขณะนี้เองฝนขาดช่วงทำให้น้ำสามารถระบายได้เร็วขึ้นค่ะอย่างจุดที่เรายืนรายงานอยู่นี้ก็คือพื้นที่ของบ้านลำพูหมู่ที่ 2 ซึ่งถ้าเทียบกับเมื่อคืนที่ผ่านมาระดับน้ำเมื่อคืนนี้นะคะอยู่ในระดับเอวค่ะและก็ไหลเชี่ยวมากค่ะสังเกตได้จากจุดนี้ค่ะจะเห็นได้เลยค่ะว่าพื้นที่ฝั่งด้านหลังตรงนี้ค่ะจะเห็นว่ามีมอเตอร์ไซค์ของชาวบ้านที่อยู่ในพื้นที่ จะจอดระเกะระกะอยู่ตรงนี้ค่ะนี่แสดงให้เห็นถึงความเชี่ยวของน้ำที่เกิดขึ้นในช่วงค่ำคืนที่ผ่านมานะคะแม้ว่าพื้นที่ตรงนี้ค่ะ ระดับน้ำบนพื้นผิวการจราจรจะลดลงแต่ว่าพื้นที่ที่อยู่โซนด้านในนะคะก็จะอยู่ในระดับ1เมตรนะคะทั้งพื้นที่ฝั่งด้านซ้ายและขวาค่ะ ฝั่งนี้ก็จะมีน้ำท่วมนะคะถ้าจากจุดนี้ไปสาเหตุที่น้ำท่วมในพื้นที่ตรงนี้ค่อนข้างเยอะเนื่องจากว่าฝั่งด้านในสุดเนี่ยค่ะจะเป็นพื้นที่ของอำเภอระแงะหรือว่าอำเภอจะแนะซึ่งถือว่าเป็นพื้นที่ต้นน้ำจังหวัดนราธิวาสจะมีแม่น้ำ3สายสำคัญด้วยกันค่ะคือแม่น้ำบางนาราแม่น้ำโกลกและก็แม่น้ำสายบุรีแม่น้ำที่ล้นตลิ่งและไหลลงสู่พื้นที่ของเขตเมืองนาราก็คือแม่น้ำบางนารานั่นเองค่ะที่ทำให้ชุมชนพื้นที่ด้านลุ่มตรงนี้รองรับน้ำทั้งหมดเลยนะคะและเมื่อสักครู่ที่ผ่านมาค่ะทีมข่าวได้ลงไปสำรวจในพื้นที่ด้านในชุมชนนะคะยังพบว่าในพื้นที่ชุมชนค่ะน้ำยังท่วมสูงในระดับประมาณ1เมตรนะคะแต่ว่าหลายหลังเลยค่ะที่ระดับน้ำท่วมถึงหลังคาต้องอพยพชาวบ้านออกมานอกจากนี้เองค่ะเรายังพบกับทางคุณยายค่ะที่อยู่ในพื้นที่ชุมชนด้านล่างนะคะแล้วก็คุณยายบอกว่าเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมาได้มีการนำรถ มาจอดบนพื้นผิวการจราจรเมื่อช่วงเย็นที่ผ่านมาเมื่อช่วงค่ำนะคะนึกว่าตลอด 20 ปีน้ำไม่เคยท่วมเข้าใจว่าพื้นที่ชุมชนลุ่มต่ำนำรถมาจอดบนพื้นผิวการจราจรปรากฏว่าน้ำมาด้วยความรวดเร็วแล้วก็ซัดรถตกลงไปข้างถนนค่ะลองไปฟังเสียงคุณยายที่ต้องเกิดผลกระทบในครั้งนี้ค่ะ ที่บ้านนะคะเสียหายเยอะไหม
จม ท่วมหมดเลยไม่มีอะไรเหลือเลยลูก
ไม่เหลือเลย บ้านยายหลังชั้นเดียวเหรอคะ
จ้ะ
อ๋อท่วมถึงหลังคาเลยถ้างั้น
ท่วมหลังคาที่หลับที่นอนก็หมด
หมดเลยไม่เป็นไรไม่เป็นไรเนาะเดี๋ยวก็คือ
จ้ะ
เดี๋ยวน่าจะมีหน่วยงานมาให้ความช่วยเหลือเนาะตอนนี้คือยายออกมา
ไม่มีตังค์สักบาทก็ไม่เหลือกระเป๋าตังค์ก็ไม่รู้ทิ้งที่ไหนบัตรประชาชนอะไรหมด
หมดเลย แล้วเมื่อคืนนอนที่ไหน
ก็นอนข้างบ้านเพื่อนน่ะ
บ้านเพื่อน
เพราะว่าบ้านตัวเองนอนไม่ได้แล้วลูก
อ๋อ ค่ะนี่แหละค่ะความเดือดร้อนของชาวบ้านในพื้นที่นอกเหนือจากคุณยายแล้วนะคะคุณยายพนอนค่ะพื้นที่ตรงนี้นะคะของชาวบ้านที่เมื่อสักครู่นี้ที่เราได้เข้าไปสำรวจในพื้นที่ชุมชนก็จะเห็นชัดเจนเลยค่ะอันนี้เป็นเพียงแค่พื้นที่ที่อยู่ริมถนนนะคะเราจะเห็นได้ว่าระดับน้ำที่อยู่ตรงนี้ก็ประมาณ1 เมตรบ้านสองหลังนี้นะคะเมื่อคืนนี้คือทุกคนต้องอพยพขึ้นไปอยู่บนหลังคาแล้วก็นั่งเรือออกมานะคะเพื่อความปลอดภัยณวินาทีนี้ค่ะเจ้าของบ้านบอกว่าตอนนี้เข้าของเครื่องใช้ที่มีการเก็บยกไว้บนพื้นที่สูงก็ถูกจมน้ำไปหมดเลยค่ะเนื่องจากว่าไม่มีใครคาดคิดว่าระดับน้ำจะสูงขนาดนี้ลองฟังเสียงเจ้าของบ้านค่ะ ผ่านมาตรงนี้ ลึกระดับไหนคะ
ก็ระดับเอวค่ะบนถนนนะคะแต่ว่าถ้าที่บ้านก็คือจมหัวค่ะ
หัวเลยอย่างบ้านหลังนี้เห็นชัดเจนเลยว่าน้ำยังอยู่ในระดับท่วมหลังคาอยู่เลย
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ค่ะอย่างน้ำที่มาเนี่ยค่ะเขาบอกว่าหลายสิบปีเลยตั้งแต่น้องมาอยู่ที่นี่อะค่ะเป็นคนจังหวัดนราธิวาสตรงนี้เคยเห็นน้ำท่วมแบบนี้ไหมคะ
ก็หนูเกิดมา 28 ปีก็ยังไม่เคยเห็นค่ะปีนี้ปีแรกค่ะก็ที่สอบถามพ่อกับแม่ก็ยังไม่เคยค่ะก็ที่ท่วมล่าสุดที่หนักก็คือที่ถามคนแก่ๆนะคะก็คือพ.ศ. 2510 ค่ะ
บ้านเราเองค่ะเรามีการเตรียมความพร้อมยังไงบ้าง
ก็ตอนแรกที่ระดับน้ำมาตอนตี 5ค่ะก็คือยกของขึ้นที่สูงแล้วนึกว่ารอดแต่ว่าก็ไม่รอดนะคะก็ประมาณ8 โมงอะค่ะก็คือจมหมดเลยก็ไม่เหลืออะไรเลยค่ะก็นอนกันในน้ำบางบ้านก็อยู่บนหลังคาก็มีหน่วยงานเข้ามาช่วยเหลือค่ะ
พื้นที่และนี่ก็คือสภาพบรรยากาศผลกระทบที่เกิดขึ้นจากภาวะน้ำท่วมสูงนะคะอย่างเนี้ยค่ะรถของคุณยายพนอก็ยังจอดอยู่ตรงนี้ขณะที่คุณยายเองค่ะก็ตกใจเนื่องจากว่าช่วงเวลาที่เกิดเหตุคุณยายบอกว่าลูกสาวก็ไม่ได้อยู่ที่บ้านยายอยู่เพียงลำพังนะคะกว่าจะนำรถมาจอดตรงนี้ปรากฏว่าน้ำก็ซัดทำให้รถได้รับความเสียหายนี่เป็นเพียงแค่หนึ่งเหตุการณ์หนึ่งตัวอย่างที่เห็นผลกระทบโดยตรงจากเหตุการณ์น้ำท่วมในครั้งนี้ที่ชาวบ้านหลายคนบอกตรงกันค่ะว่า 50-60 ปีไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนนะคะทำให้ความเสียหายในครั้งนี้ชาวบ้านบอกว่าไม่ได้หมายความว่าชาวบ้านจะไม่เตรียมตัวนะคะเพราะอย่างที่ทราบกันดีค่ะว่าชาวบ้านที่อยู่ในพื้นที่เขตเมืองทุกครั้งที่มีน้ำท่วมในพื้นที่ของอำเภอจะแนะอำเภอระแงะหรืออำเภอศรีสาครเป็นพื้นที่ต้นน้ำทุกคนจะมีการเตรียมเก็บข้าวของขึ้นบนที่สูงแต่เนื่องจากความสูงของข้าวของที่เก็บไว้นั้นนะคะไม่เพียงพอต่อระดับน้ำค่ะน้ำมากขนาดไหนน้ำแรงขนาดไหนค่ะภาพที่เราเห็นจะยังคงชัดเจนค่ะขณะที่ในช่วงบ่ายวันนี้นะคะนายกรัฐมนตรีเศรษฐาทวีสินมีกำหนดการเดินทางมายังพื้นที่จังหวัดนราธิวาสนะคะล่าสุดได้รับการยืนยันค่ะว่าจะเดินทางมาถึงที่นราธิวาสนะคะเวลาประมาณ 14:30 น.ค่ะส่วนจุดที่ท่านนายกรัฐมนตรีจะเดินทางไปเยี่ยมพบปะกับประชาชนและให้กำลังใจจะเป็นจุดไหนเดี๋ยวเนชั่นทีวีจะตามติดเรื่องนี้เดี๋ยวจะไปดูสภาพพื้นที่จริงที่นายกรัฐมนตรีเดินทางไปให้กำลังใจชาวบ้านในพื้นที่ของจังหวัดนราธิวาสค่ะนี่คือบรรยากาศสดๆในพื้นที่ค่ะ
ค่ะขอบคุณมากค่ะคุณสุพิชาค่ะก็ต้องยอมรับว่าหนักหน่วงจริงๆนะคะแล้วก็โดยเฉพาะพี่น้องประชาชนที่อยู่ที่ระแงะในพื้นที่นะคุณอ๋องเพราะว่าเราได้เห็นภาพข่าว
ฮะ ฮะ
ในบางโซเชียลเนี่ยนะคะที่เขามีการเผยแพร่ออกมาเนี่ยบางทีเป็นผู้ป่วยติดเตียง
ใช่
หนีไปไหนไม่ได้ขยับตัวไม่ได้นั่งวีลแชร์ค่ะแล้วก็เป็นผู้สูงอายุ
ไม่ได้นั่งวีลแชร์แบบเนี้ยฮะ ครับ
ที่การเคลื่อนย้ายออกมาก็ค่อนข้างที่จะยากลำบากนะคะเดี๋ยวต้องดูนะคะว่าการวางแผนการปรับกลยุทธ์ใดๆที่จะเข้าไปถึงพื้นที่ให้เร็วเนี่ยจะต้องดำเนินการยังไงอีกต่อไป
คือ อันนี้ต้องเข้าใจเมื่อกี้ที่คุณสุพิชาบอกว่ามันไม่เคยเกิดมาก่อนนี่ผมก็เข้าไปดูในออนไลน์บางคนบอกว่า
ค่ะ ค่ะ
เชื่อว่าเกิดมาฮะเกิดมาไม่เคยเจอน้ำท่วมเร็วแล้วสูงขนาดนี้
ค่ะ
คือไอ้ประสบการณ์ที่เคยทำมาว่าขนข้าวขนของขึ้นมาเมื่อก่อนมันเคยหนีได้ไงฮะรอบนี้เนี่ยไม่ทัน
โอ้ ค่ะ
และถ้าเกิดหมดนี่คือโอ้หมดจริงนะท่านผู้ชมฮะแล้วถ้าเกิดน้ำลดเดี๋ยวก็มีปัญหาตามมาอีกอ่ะทีนี้จะต้องดูว่าจะช่วยยังไงบ้าง
อืม ค่ะ